สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเนื้อหาที่เหลืออยู่นะครับอ่ะจะเป็นการนำไปใช้เนาะ ซึ่งสำหรับเนื้อหาการนำไปใช้นะครับเราจะมาโฟกัสกันที่รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอ่ะ อันดับแรกเราต้องมาดูก่อนว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคืออะไรนะครับคือสามเหลี่ยมที่มีบทนิยามว่าอย่างไรนะครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือ รูปสามเหลี่ยม ที่มี ด้าน ยาวเท่ากัน สองด้านนั่นเอง สองด้านนะครับไม่ใช่สองคู่เนาะสองด้านนะครับอ่ะอันนี้คือบทนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับมาดูต่อ อ่ะก็คือด้านถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นี้นะครับถ้าเราบอกว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย ด้านที่ยาวเท่ากันจะเป็นด้านประกอบมุมยอดนะครับอ่ะด้านสองด้านนี้ ยาวเท่ากันเนาะ มันประกอบกันก็เลยกลายเป็นมุมยอดตรงนี้นะครับโดยมุมนี้เนี่ย เราจะเรียกว่ามุมยอด อ่าอันนี้คือมุมเนาะถัดมาอันนี้มุมเหมือนกันอันนี้ก็มุมเช่นกันนะครับแต่ว่ามันอยู่ตรง บี ซี นะครับซึ่ง บี ซี เนี่ยมันเป็นฐานนะครับ ดังนั้น มุมนี้กับมุมนี้เนี่ยจึงเป็นมุม ที่ ฐานนั่นเองอันนี้ก็มุมที่ฐานเช่นกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ก็คือจากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมี เอ บี ยาวเท่ากับ เอ ซี นะครับและเรียก B ส่วนของเส้นตรง บี ซี นะครับเส้นนี้เนี่ยว่าฐานนั่นเองและเรียกมุม เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี และมุม เอ ซี บี นะครับอืมสองมุมนี้ สองมุมนี้นะครับเราจะเรียกว่ามุมที่ฐานเนาะ และเรียกมุม บี เอ ซี บี เอ ซี มุมนี้นะครับว่ามุมยอดนั่นเองที่มีด้าน เอ บี และ เอ ซี เป็นด้านประกอบมุมยอดนั่นเองนะครับ โอเคมาดูต่อสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่ะเดี๋ยวนี้ครูขอเขียนนะครับหนึ่ง สมบัติข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็อ่ะแปดนะครับโอเค อ่ะมาดูต่อ สมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับข้อที่หนึ่งเส้นแบ่งครึ่งมุม เส้นแบ่งครึ่งมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะแบ่ง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการนะครับก็คือ สมมุติว่าเรามีเส้นเส้นหนึ่งนะครับ สีแดงแล้วกัน เส้นเส้นนี้ อ่ะคือเส้นที่แบ่งมุมยอดนะครับของรูปสามเหลี่ยมหน้าหน้าจั่วนี้นะครับ อ่ะขยับนิดหนึ่งอ่ะเส้นเส้นนี้เนี่ยแบ่งรูปแบ่งมุมยอดนะครับ ออกเป็นสองส่วน ออกเป็นสองมุมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ สมบัติบอกว่าจะแบ่งเส้นเส้นนี้เนี่ยจะไปแบ่งรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่เท่ากันทุกประการนั่นเอง สมมติว่าจุดนี้เนี่ยเส้นเส้นนี้นะครับเป็นเส้น A แล้วก็ O แล้วกันนะครับอ่ะ O คือจุดนี้แล้วกันจุด O เนาะจุดนี้ เราจะเห็นว่ามันออกแบ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วออกเป็นสามเหลี่ยมนี้กับสามเหลี่ยมนี้นะครับสองรูปนี้ ซึ่งสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ยมันจะเท่ากันทุกประการนั่นเองนะครับ มาดูต่อข้อที่สอง มุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือมุมสีฟ้านี้นะครับมีขนาดเท่ากันนั่นเองข้อสองเนาะมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากัน ข้อที่สามเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะแบ่งครึ่งฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เส้นเส้นนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราแบ่งมุมยอดนี้นะครับออกเป็นสองมุม แล้วที่มีขนาดเท่ากันนะครับ มันนอกจากว่ามันจะแบ่งมุมนี้แล้วเนี่ยมันจะไปแบ่งฐานด้วยนะครับเนี่ยมันจะไปแบ่งฐานจากที่มันเป็นฐาน บี ซี เนี่ยมันจะไปแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับที่มีความยาวเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย บี โอ กับ โอ ซี เนี่ยจึงมีความยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ ก็อาจจะใช้เครื่องหมายขีดว่าสองขีดนะครับอืมเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะแบ่งครึ่งฐานของรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองเนาะแบ่งครึ่งเนาะแสดงว่าสอง สองด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับ ข้อที่สี่เส้นแบ่งครึ่งมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะตั้งฉากกับฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เส้นเส้นนี้เส้นเดิมเลยเส้นสีแดงนะครับ แบ่งเส้นที่แบ่งครึ่งมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยจะไปตั้งฉากกับฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเส้นนี้คือเส้นที่แบ่งมุมใช่ไหมเส้นนี้คือฐาน มันจะตั้งฉากกันก็คือมุมสองมุมนี้จะเป็นมุมฉากนั่นเองอืมมุมสองมุมนี้จะเป็นมุมฉากนั่นเองเนาะถัดมาข้อที่ห้าเส้นที่ลากจากมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาแบ่งครึ่งฐานจะแบ่งครึ่งมุมยอดของรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเส้นที่ลากจากมุมยอดนะครับอ่ะเส้นเส้นนี้เส้นเส้นนี้เนี่ยถ้าเราลากจากมุมยอดสุดนะครับนี่เนี่ยเป็นจุดยอดใช่ไหมเราลากให้มันมาตั้งฉากกับฐานเนี่ยเส้นเส้นนี้ก็จะแบ่งมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือมันจะแบ่งมุมสองมุมนี้เนาะให้มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็ตามข้อที่เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ตามข้อก่อนหน้านี้เนาะก็คือเราแค่ที่มาที่ไปของมันเนี่ยมันลำดับแค่ลำดับเปลี่ยนไปเนาะเส้นเส้นนี้ก็ยังคงให้ผลลัพธ์ที่เหมือนเดิมนะครับ ถัดมา ข้อที่หก เส้นที่ลากจากมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาแบ่งครึ่งฐานอ่ะเส้นเส้นนี้เนี่ย ถ้าเราลากจาก มุมยอดสุดมาแบ่งครึ่งฐานเนี่ยฐานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมาแบ่งครึ่งหนึ่งของฐานเนี่ยแสดงว่าเส้นนี้มันก็ยังคงเป็นเส้นเดิมจากเส้นที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เนาะดังนั้นเนี่ยเส้นเส้นนี้จะตั้งฉากกับฐานด้วยเช่นกันนะครับเพราะมันยังคงเป็นเส้นเส้นเดิมอยู่เนาะที่เรากำลังพูดถึงอยู่ ข้อที่เจ็ด เส้นที่ลากจากมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาตั้งฉากกับฐานนะครับอ่ะเราลากเส้นเส้นนี้มาและตั้งฉากกับฐานด้วย จะแบ่งครึ่งฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะก็เส้นเส้นเดิมเนาะที่เรากำลังพูดถึงอยู่ เส้นที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานเส้นเส้นนี้ก็จะแบ่ง ครึ่งฐานเนาะก็เส้นอันนี้ก็ครึ่งฐาน แสดงว่าฐานเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสอง สองส่วนสองด้านเนาะที่มีความยาวเท่ากันนั่นเองเพราะว่ามันแบ่งครึ่งนั่นเองเนาะ ก็คือ บี โอ จะมีความยาวเท่ากับ โอ ซี นั่นเอง โดยมีจุด O เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางเพราะว่าจุดเพราะว่าเส้นเส้นนี้เป็นเส้นที่แบ่งครึ่งฐานนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคมาดูการนำมาใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขอ ลบตรงนี้ก่อนช่วยกันตอบเนาะจะได้เข้าใจนะครับ ให้เราลองตอบดู อ่ะข้อที่หนึ่งนะครับกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วโดยมี B เนี่ยเป็น มุมยอดนะครับอ่ะ B เป็นมุมยอดเนาะ แล้วก็ ด้าน เอ บี มีความยาวเท่ากับด้าน ซี บี นะครับ เอ บี เอ บี มีความยาวเท่ากับด้าน ซี บี นะครับ อืม ถัดมาลาก B บี ดี ลากเส้น บี ดี นะครับแบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี และพบฐาน เอ ซี ที่จุด D นะครับพบฐาน เอ ซี ที่จุด D เนาะ เส้นนี้ บี ดี นะครับลากจาก ลากแบ่งครึ่งมุมยอดนะครับไปพบกับ เอ ซี นะครับอ่ะ เอ ซี อยู่ตรงนี้ที่จุด D จุด D อยู่นี่นะครับจุด D อ่ะถัดมาจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันรูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี กับรูปสามเหลี่ยม ซี บี ดี นะครับที่ได้มาเนี่ยเท่ากันทุกประการนะครับก็ การพิสูจน์เนาะกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับก็อันนี้ก็ตามสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับโดยมี B เป็นจุดยอดด้าน เอ บี มีความยาวเท่ากับด้าน ซี บี ลาก ลากส่วนของเส้นตรง บี ดี แบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี และพบฐาน เอ ซี ที่จุด D นะครับ ต้องการพิสูจน์เราต้องการพิสูจน์ว่า เราต้องการพิสูจน์ว่าอะไรครับ ต้องการพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ซี บี ดี นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ ถัดมา พิสูจน์ก็ การพิสูจน์ต้องมีการพิจารณาเนาะพิจารณา รูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี และ รูปสามเหลี่ยม ซี บี ดี นั่นเองเนาะ โดยมีจุด A จุด A คือจุดนี้สมในกับจุด C นั่นเองเนาะ อ่ะ สีนี้แล้วกัน จุด A สมในกับจุด C จุด B จุด B เนี่ยสมในกับจุด B เนาะ เพราะว่ามันเป็นมุมยอดมันใช้ร่วมกันอยู่เนาะ และถัดมาจุด D ก็สมในกับจุด D เช่นกันนะครับ อืม โอเค ก็ เอ บี เอ บี คือด้านนี้มีความยาวเท่ากับ เอ บี แสดงว่า ซี บี นั่นเองเนาะ ทำไมถึงมีความยาวเท่ากัน เพราะว่าโจทย์กำหนดให้นะครับ ถัดมามุม เอ บี ดี มุม เอ บี ดี มีความมีขนาดเท่ากับมุม ซี บี ดี นั่นเอง ทำไมถึงมีขนาดเท่ากัน เนื่องจากว่าโจทย์กำหนดมาให้ว่าไอ้ด้าน บี ดี เนี่ยมันแบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี นั่นเองเนาะ แสดงว่ามุมสองมุมนี้ก็จะต้องมีขนาดที่เท่ากันนั่นเอง เพราะมันถูกแบ่งครึ่งเนาะ ถัดมาด้าน บี ดี ด้าน บี ดี มีความยาวเท่ากับด้าน บี ดี เช่นกัน อันนี้ก็เนื่องจากว่า บี ดี เป็นด้านร่วมนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือด้าน อันนี้คือมุม อันนี้คือด้าน จริงไหม ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ซี บี ดี ด้วยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนั่นเอง โอเค มาดูต่อ จริงๆรูปนี้มันสามารถอ้างได้หลายความสัมพันธ์นะครับ
เพื่ออะไร
อ่ะ ลองดู มาดูต่อ จริงๆมันอ้างได้หลายความสัมพันธ์นะครับ อาจจะเป็นฉากด้านด้านก็ได้ หรือด้านมุมด้าน เอาใหม่ด้านด้านด้านก็ได้ หรือมุมด้านมุมก็ได้นะครับ อ่ะ ถ้าเป็นฉากด้านด้านก็ เราทราบว่าเส้นที่แบ่งครึ่งมุมยอดเนี่ย มันจะไปตั้งฉากกับฐานใช่ไหม แสดงว่ามุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมฉากเท่ากัน อันนี้เป็นฉาก มุม เอ ดี บี กับมุม ซี บี ดี เป็นฉาก ถัดมาด้าน บี ดี ด้าน บี ดี เอาใหม่ ด้าน บี ดี อยู่ตรงนี้กับด้าน บี ดี ก็เป็นด้านร่วมเนาะ อันนี้เป็นด้านร่วม ถัดมา เอ บี กับ ซี บี ก็อันนี้โจทย์กำหนดมาให้เนาะ ดังนั้นมันก็จะมีความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นด้านด้านด้านก็ได้เช่นกัน ด้านสองด้านนี้ยาวเท่ากันโจทย์กำหนดให้ เอ ดี กับ ซี ดี ยาวเท่ากัน เนื่องจากว่า บี ดี เนี่ยมันแบ่งครึ่งมุมมุมยอดดังนั้นเนี่ยมันจะไปแบ่งครึ่งฐานด้วยเช่นกันเนาะ มันจะได้ฐานก็จะยาวเท่ากันนะครับ ตรงนี้ด้านด้านอันนี้ก็เป็นด้านร่วมเนาะ บี ดี กับ บี ดี ก็เป็นด้านร่วม ดังนั้นเราก็สามารถอ้างได้ว่ามันเท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นมุมด้านมุมก็ได้เช่นกัน ถ้าจะเป็นมุมด้านมุมเราก็อ้างว่ามุมนี้ มุม เอ บี ดี A อ่า เอ บี ดี กับมุม ซี บี ดี มีขนาดเท่ากัน เนื่องจาก เนื่องจากว่าเส้น บี ดี เนี่ยเป็นเส้นที่แบ่งครึ่งมุมยอดนั่นเองเนาะ แสดงว่ามุมสองมุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากัน เพราะว่ามันถูกแบ่งครึ่งนั่นเอง ถัดมาด้านต่อก็ด้าน บี ดี มี มีขนาดเท่ากับด้าน มีความยาวเท่ากับด้าน บี ดี เนาะ และสุดท้ายมุม บี ดี เอ มีขนาดเท่ากับมุม บี ดี ซี เนาะ เนื่องจากว่าเส้นเส้นนี้เป็นเส้นที่แบ่งครึ่งมุมยอด ดังนั้นมันจะไปตั้งฉากกับฐานนั่นเอง ก็สามารถอ้างได้เช่นกันว่ามันเท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุมเนาะ แสดงว่ารูปนี้เนี่ย คือแล้วแต่เราว่าจะอ้างว่ามันมีความสัมพันธ์แบบไหนขึ้นอยู่กับว่าเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราเราจะอ้างอันไหนนะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่ง มาดูต่อ อ่า อันนี้แบบฝึกนะครับ ก็แบบฝึกนี้ เดี๋ยวข้อนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวให้เราทำเองนะครับ แต่ว่าข้อนี้เนี่ย ให้นักเรียนพิสูจน์ความเท่ากันทุกประการในข้อต่อไปนี้นะครับ กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับ เอ บี เอ บี ซี ดี นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ สี่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ โดยมีจุด E เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของด้าน ดี ซี นะครับ ด้านนี้จุด E เป็นจุดกึ่งกลางเนาะ แสดงว่าสองด้านนี้ก็จะยาวเท่ากัน จงพิสูจน์ว่าจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี อี เอ บี อี เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อ่ะโอเค ซึ่งการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี อี เนี่ย การที่เราจะพิสูจน์ว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราก็ต้องไปดูนิยามของมันว่าที่ว่าไว้อย่างไรนะครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเมื่อกี้คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านที่ยาวเท่ากันสองด้านนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะพอเดาได้ว่าด้านที่อาจจะยาวเท่ากันน่าจะเป็นด้านนี้เนาะ ซึ่งก็คือด้านประกอบมุมย่อนั่นเอง อันนี้คือเราต้องการเราต้องแสดงให้ได้ว่าด้านสองด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับ ซึ่งเราก็ไปพิจารณาสามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ ซึ่งถ้าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแล้วเราก็จะเห็นว่าด้าน เอ อี กับด้าน บี อี เนี่ยมันเป็นด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ ดังนั้นถ้าหากว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการแล้ว แสดงว่าด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการก็จะมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองเนาะ พอมันมีขนาดเท่ากัน เราก็สามารถสรุปว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี อี เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง อันนี้คือคำใบ้นะครับ ให้เราลองกรอไปฟังอีกรอบหนึ่ง โอเค มาดูตัวอย่างที่สอง ไอ้ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ของเนื้อหาการนำไปใช้เนาะ ตัวอย่างที่สอง จากรูปกำหนดให้กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ ซี อ่ะ ส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะครับ ตัดกับ ดี บี ตัด ตัดกับส่วนของเส้นตรง ดี บี นะครับ ที่จุด O จุด O นะครับ อ่ะ จุด O เป็นจุดตัดนะครับ ทำให้ เอ โอ มีความยาวเท่ากับ ดี โอ อ่ะ ทำให้ เอ โอ มีความยาวเท่ากับ ดี โอ นะครับ สองขีด ถัดมา ซี โอ ซี โอ มีความยาวเท่ากับ บี โอ นะครับ อืม อันนี้ก็ยาว ถัดมาจงพิสูจน์ว่ามุม เอ บี โอ มุม เอ บี โอ มุมนี้ อ่า มุม เอ บี โอ นะครับ มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี โอ ดี ซี โอ มุมนี้นั่นเอง อันนี้คือข้อที่หนึ่งให้เราพิสูจน์ ส่วนข้อที่สอง และจงพิสูจน์ว่ามุม เอ บี ซี เอ บี ซี มุมนี้ มุม อ่ะ มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี บี โอเค เราต้องพิสูจน์สองข้อนะครับ ข้อนี้ เรามาพิสูจน์ข้อที่หนึ่งก่อน อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะครับ จากรูปกำหนดให้ อ่ะ จากข้อนี้โจทย์กำหนดให้อะไรมาบ้าง เราก็เขียนไปเลยนะครับ ก็ ก็คือ ส่วนของเส้นตรง เอ ซี ตัดกับ ส่วนของเส้นตรง ดี บี ที่จุด O นะครับ ทำให้ O ทำให้ เอ โอ ก็คือด้าน เอ โอ นะครับ มีความยาวเท่ากับด้าน ดี โอ และด้าน ซี โอ มีความยาวเท่ากับด้าน บี โอ นะครับ อืม เอ โอ กับ บี โอ ยาวเท่ากัน แล้วก็ ซี โอ กับ บี โอ ก็ยาวเท่ากันนะครับ ต้องการพิสูจน์ เราต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ บี โอ มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี โอ เนาะ อันนี้ และต้องการพิสูจน์อีกว่ามุม เอ บี ซี มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี บี อ่ะ โอเคเนาะ ขั้นแรกพิจารณา พิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี โอ นะครับ อ่ะ เราพิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี โอ แล้วก็รูปสามเหลี่ยม ดี ซี โอ นั่นเองเนาะ ตามจุดที่มันสมในกันนะครับ อืม จุด A สมในกับ เอาใหม่ จุด A นี้สมในกับ D ตำแหน่งเดียวกันนะครับ A สมในกับ D B สมในกับ B แล้วก็ O ก็สมในกับ O นะครับ อืม โอเค ด้าน เอ โอ เอ โอ เนี่ยมีความยาวเท่ากับด้านอะไร ความยาวเท่ากับด้าน ดี โอ นั่นเองเนาะ มีสองขีดอยู่นะครับ ก็คือโจทย์กำหนดให้นั่นเอง ถัดมามุม เอ โอ บี เอ โอ บี มีขนาดเท่ากับมุมอะไร ถ้าสังเกตนะครับ เส้น เส้นตรงสองเส้น ตัดกันอยู่เนาะ และ เอ โอ บี มันอยู่มุมนี้ จะมีขนาดเท่ากับมุมนี้นั่นเอง เพราะว่าอะไร ถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้ว มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนั่นเอง สองมุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ อืม ก็คือ มุม เอ โอ บี มีขนาดเท่ากับมุม ดี โอ ซี นะครับ ถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้วมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน ถัดมา บี โอ บี โอ มีความยาวเท่ากับด้าน ซี โอ เนาะ รู้ได้ยังไงว่ายาวเท่ากัน โจทย์กำหนดให้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามีด้านมุมด้าน ดังนั้นเราสามารถสรุปว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี โอ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี บี ดี บี โอ ใช่ไหม A A เอ บี โอ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี ซี เออ ดี ซี โอ เนาะ อืม แก้ไขนิดนึงตรงนี้ ดี ซี โอ นะครับ อ่า เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ดี ซี โอ B สมในกับจุด C เนาะ เออ แล้วก็ O ก็สมในกับ O เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเค ก็สามารถสรุปว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี โอ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี ซี โอ ด้วยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนั่นเอง พอมันเท่ากันทุกประการแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ผลของมันก็คือมุมคู่ที่สมในกันก็จะมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ด้านคู่ที่สมในกันจะมีความยาวเท่ากันเนาะ เราก็มาดูว่ามุม เอ โอ บี เนี่ยสมในกับมุมไหน เอ โอ บี มุมนี้มันก็สมในกับมุม ดี โอ ซี จริงไหม มุม ดี โอ บี พอมันสมในกันแล้วเนี่ย แล้วก็และสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็เท่ากัน ก็เท่ากันทุกประการอีก ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้เลยว่ามุม เอ บี โอ มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี โอ ดี ซี โอ เนื่องจากว่ามุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากันนั่นเอง อ่ะ โอเค อันนี้คือข้อที่หนึ่ง เราพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะ มาดูต่อข้อที่สอง เนื่องจากว่าอ่ะข้อที่สองต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ บี ซี เนี่ย เอ บี ซี มุมนี้มุมใหญ่นะ มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี บี ก็อ่ะ เนื่องจากว่า บี โอ บี โอ เนี่ยมีความยาวเท่ากับ ซี โอ เนาะ ให้เราโฟกัสสามเหลี่ยมเล็กนี้ บี โอ ด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากัน แสดงว่ารูปสามเหลี่ยม บี โอ ซี เนี่ย บี โอ ซี จะเป็นสามเหลี่ยมอะไร มีด้านสองด้านนี้ยาวเท่ากัน ตามบทนิยามเมื่อกี้เลย ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง ทำไม เนื่องจากว่าบทนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วบอกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านที่ยาวเท่ากันสองด้านนั่นเองเนาะ ก็ด้านสองด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับ ถัดมา ดังนั้นเนี่ย พอมันเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วมุม โอ บี ซี O อ่ะ โอ บี ซี มุมนี้ มุมเล็กนี้เนี่ย มุม โอ บี ซี ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม โอ บี ซี คือมุมนี้นะ จะมีขนาดเท่ากับมุม โอ ซี บี นั่นเอง ทำไมถึงมีขนาดเท่ากัน เนื่องจากว่ามุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากันนั่นเอง ตามสมบัติข้อที่สองก่อน อ่ะ ข้อที่สอง มุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากันนั่นเอง มาดูต่อ ดังนั้น เราก็จะได้ว่ามุม A เอ บี โอ เนี่ย มุม เอ บี โอ นะครับ อ่ะ มุมนี้ บวกมุม โอ บี ซี โอ บี ซี อืม ก็จะมีขนาดเท่ากับอะไร อ่ะ มุม เอ บี โอ เดี๋ยวดูก่อน โอ บี ซี โอ บี ซี อันนี้ เราจะเห็นว่ามุม เอ บี โอ เนี่ย มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี โอ จริงไหม ดังนั้นเราสามารถแทน เอ บี โอ ด้วย ดี ซี โอ ได้เช่นกัน เพราะว่ามันมีขนาดเท่ากันนะครับ ก็ ดี ซี โอ บวกกับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ โอ บี ซี โอ บี ซี มีขนาดเท่ากับมุม โอ ซี บี เนาะ ดังนั้นเราก็สามารถแทน โอ บี ซี ตัวนี้ด้วย โอ ซี บี ได้นะครับ เพราะว่ามันมีขนาดเท่ากันเนาะ อ่ะ ให้เราดูตำแหน่งนะครับ อันนี้ ส้ม อันนี้มีขนาดเท่ากัน ก็สามารถแทนได้เลยนะครับ ก็เอาตัวนี้มาแทนตรงนี้ อันนี้ก็มีขนาดเท่ากับอันนี้ก็สามารถเอามาแทนได้นะครับ ก็จะได้รูปนี้มา ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามุม A เดี๋ยว A อยู่ข้างบนเนาะ เอ บี โอ บวกกับมุม โอ บี ซี เนี่ย มันจะได้มุมใหญ่จริงไหม ซึ่งมันจะเท่ากับ ดี ซี โอ ดี ซี โอ ที่เราเขียนไปเมื่อกี้ บวกกับ โอ ซี บี นั่นเอง ก็คือมุมประกอบสองมุมนี้เนี่ย บวกกันแล้วมันจะได้มุมใหญ่นั่นเองเนาะ ดังนั้นก็จบการพิสูจน์แล้วนั่นเอง ก็คือมุม เอ บี ซี มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี บี นั่นเอง เพราะว่าสองมุมนี้บวกกันได้ ดี ซี บี เนาะ อ่ะ ลองดู ดี ซี โอ บวกกับ โอ ซี บี เราจะได้ ดี ซี บี นั่นเอง จบการพิสูจน์เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับตัวอย่างที่สามนะครับไม่เป็นไรนะครับ ให้เราจดเฉพาะถึงแค่ตัวอย่างที่สองนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างที่สามเราจะมาเรียนในบทที่สี่นะครับ ตอนนี้อยู่บทที่สองเนาะ บทที่สาม แล้วก็บทที่สี่เราจะมาเรียนต่อสำหรับตัวอย่างที่สามเนาะ โอเค สำหรับในเรื่องของการนำไปใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ